สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mind Imagine ครับปกติเราจะคุ้นหน้าคุ้นตาผลิตภัณฑ์จากทาง Goojodoq เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเอ่อ Apple Ecosystem ใช่ไหมครับ แต่ว่าวันนี้ผมขอพาฉีกเลยนะครับ ผมจะเปลี่ยนบ้านให้เป็นโรงหนังขนาดย่อมๆเลยนะครับ กับเจ้าตัวนี้ครับ Goojodoq Projector AC หนึ่งศูนย์สองสี่ นะครับ นี่เป็นโปรเจคเตอร์ที่ถอดรหัสไฟล์ แปด เค ได้ คือรองรับไฟล์ แปด เค นะครับ รวมถึงมีกำลังการขยายสูงสุดที่ สามร้อย นิ้วเลยนะครับ ใหญ่มากๆครับ แล้ววันนี้ต้นคลิปบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะฮะ กำเงินมา ห้าพันสามร้อย บาท เดี๋ยวทอนให้ ห้าพันสองร้อย กว่าบาทเองนะครับ มันจะเป็นยังไงกับราคานี้ให้อะไรมาบ้าง ใช้งานจริง work ไม่ work มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มจากอุปกรณ์ที่เขาให้มาภายในกล่องกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ไปแบบไวๆเลยนะ นอกจากตัวโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ ก็จะมีรีโมทสำหรับการสั่งงานมาให้นะครับ มีสายไฟ เอ ซี นะครับ มีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ที่แถมมาให้ด้วยนะครับ เอาไว้เสียบเข้ากับโน้ตบุ๊ก พี ซี นะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มนะครับ แล้วก็มีคู่มือที่มีภาษาไทยมาด้วยนะครับ ผมพูดเสมอเลยนะครับว่า Goojodoq เนี่ยทำการบ้านในการตีตลาดบ้านเรามาพอสมควรเลยนะครับ แล้วผมขอชื่นชมนิดนึงว่าเขาทำคู่มือออกมาได้ดีมากๆครับ อธิบายละเอียด ภาพประกอบชัด มีคำแนะนำในการติดตั้งการจัดวางด้วยว่าต้องวางยังไงนะครับ มีโหมดการทำงานต่างๆ การเชื่อมต่อกับอุปกรณ์บลูทูธต่างๆนะครับ ละเอียดมากจริงๆ อันนี้ชื่นชมเลยนะครับ แล้วก็เป็นภาษาไทยสมบูรณ์ทุกหน้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเคครับ เรามาดูตัวโปรเจคเตอร์กันบ้างครับ ต้องยอมรับนะครับว่ามันเป็นโปรเจคเตอร์ที่ใช้คำว่าอะไรอะ full size อ่ะ เออ มันไม่ใช่เป็นแบบกลุ่ม compact เป็นกระเป๋าหิ้วเล็กๆ เน้นพกพา คือมันเน้นติดบ้านเลย เน้นแบบใช้งานจริงจังแบบทำงานจริงจังเลยนะครับ แต่ถึงแม้ว่าขนาดมันจะใหญ่นะ แต่ผมว่าน้ำหนักมันไม่ได้เยอะ โอเค มันมีน้ำหนักแหละนะครับ สองโลกว่าๆ สองจุดห้า สองจุดหก แต่ว่าก็ตีไปว่าโน้ตบุ๊กสองเครื่องอ่ะ เหมือนถือ MacBook สองเครื่องก็ไม่ได้หนักขนาดนั้น คือถ้าเรามีความจำเป็นที่จะต้อง เอ่อ ไปใช้งานนอกสถานที่ผมว่าใช้ได้นะครับเนี่ย ใส่รงใส่รถเนี่ย เห็นไหม มันไม่ได้หนักขนาดนั้นครับ ตัววัสดุเนี่ยจะเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าเมื่อเทียบกับราคาแล้วก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ สี Space Gray ก็ทำให้ดูสวยหรูขึ้นจริงๆครับ ที่ด้านบนเนี่ยจะมีปุ่ม power แล้วก็ปุ่ม touch control ที่เอาไว้สั่งงานนะครับ ทางด้านขวาจะเป็นช่องเสียบจ่ายไฟนะครับ ทางด้านซ้ายจะเป็นพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ก็มีทั้ง ยู เอส บี A เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ สอง นะครับ ที่ด้านหลังเนี่ยจะมีรูแจ็ค สามจุดห้า มม เอาไว้สำหรับให้เราเอาหูฟังมาเสียบนะครับ หรือว่าถ้าใครจะต่อเป็น เอ วี ไปออกลำโพงก็ทำได้เหมือนกันครับ อ้อ แล้วลืมบอกเลยนะครับโปรเจคเตอร์ตัวนี้เขามีฝาครอบเลนส์มาให้ด้วยครับ นอกจากนี้นะครับทุกคนจะเห็นช่องระบายอากาศรอบๆตัวเครื่องเลยใช่ไหมครับ ที่ด้านหลังเนี่ยจะเป็นพัดลมดูดอากาศเพื่อดูดอากาศเข้าไปเพื่อระบายความร้อนที่ด้านในแล้วปล่อยออกมาทางด้านข้างครับ จุดที่ผมชอบเลยคือเขามีฟิลเตอร์กรองฝุ่นมาให้ด้วย เพื่อให้อากาศที่ดูดเข้าไปเนี่ยไม่เอาฝุ่นเข้าไปด้วยครับ อันนี้ถือว่าใส่ใจดีเหมือนกันครับ ในส่วนของเลขสเปคนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ที่ด้านข้างตรงนี้แล้วกันนะครับพูดหมดไม่ไหวจริงๆมันค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะพูดเน้นเป็นบางจุดเฉพาะจุดที่สำคัญสำคัญแล้วกันครับ ในการ set up ตัวโปรเจคเตอร์นะครับเอาจริงๆนะครับเราก็แค่หาที่วางที่เหมาะสมแล้วครับแล้วเขาก็ให้สกรูปรับระดับมาให้เราด้วยนะครับอันนี้ถือว่าช่วยได้เยอะเลยนะครับระยะโฟกัสใกล้สุดจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก เมตรนะครับระยะไกลสุดจะอยู่ที่ หกจุดสาม เมตรก็ถือเป็นระยะที่รองรับได้ตั้งแต่ห้องนอนขนาดเล็กไปจนถึงห้องนอนขนาดใหญ่เลยครับ และเมื่อเราถอยไปที่ระยะ หกจุดสาม เมตรนะครับเราจะได้หน้าจอที่ใหญ่ถึง สามร้อย นิ้วเลยนะครับเอาจริงๆนะมันใหญ่เกินกว่าที่ผมจะไปหาพื้นที่ที่จะฉายไปได้นะครับใหญ่จริงๆครับสามร้อย นิ้วครับ เมื่อได้ตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วนะครับเราก็หมุนวงแหวนปรับโฟกัสที่ด้านข้างเพื่อปรับให้ภาพมันชัดนะครับความละเอียดของวงแหวนปรับโฟกัสก็ถือว่าโอเคดีนะครับหนืดมือใช้ได้ละเอียดใช้ได้ครับแล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับเขามาพร้อมกับ Android โอ เอส ในตัวนะครับเป็น Android เก้าจุดศูนย์ ที่ include App Streaming ต่างๆมาให้แล้วด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Spotify Netflix เอช บี โอ Prime Video ก็มีนะครับ แต่ว่าจากเท่าที่ลองนะครับตัว Disney Plus เนี่ยคือเขามีแอปมาให้นะแต่ว่ากดเข้าไปแล้วมันขึ้นว่าไม่รองรับภูมิภาคไทยไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรเสียดายมากๆครับถ้าจะดู Disney Plus ต้องเสียบกับโน้ตบุ๊กก็คือใช้ผ่านเอ่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับฉายจากโน้ตบุ๊กขึ้นไปแทนครับน่าเสียดายมากๆครับ นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถที่จะลงแอปเพิ่มเติมได้อีกนะครับใครชอบดูกีฬาฟังเพลงร้องเพลงนะครับก็ลองมาหาดูใน Play Store นะครับมีให้เลือกอีกเพียบเลยนะครับความลื่นไหลในการใช้งานเนี่ยอยู่ในระดับที่โอเคเลยนะครับอาจจะไม่ถึงขั้นปรู๊ดปร๊าดเหมือนกับมือถือเรือธงแต่ว่าไม่ได้หน่วงหรือว่ากระตุกจนทำให้หงุดหงิดเลยนะครับอาจจะมีหยุดคิดบ้างอาจจะเปิดแอปบางแอปช้าไปบ้างแต่ว่าโดยรวมเนี่ยไม่แย่เลยหน้าตาก็เหมือน Android ที วี ทั่วๆไปเลยนะครับสวยงามใช้งานง่ายครับ Projecter ตัวนี้นะครับรองรับการทำงานแบบไร้สายเรียกได้ว่าแทบจะสมบูรณ์เลยก็ว่าได้นะเพราะว่านอกจากสายไฟแล้วเราไม่ต้องเสียบอะไรเลยนะครับ Wi-Fi รองรับเชื่อมบลูทูธก็ได้นะครับทำให้เราสามารถที่จะเชื่อมกับลำโพงบลูทูธได้เลยครับทำให้เราสามารถที่จะเอาตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยไปตั้งตรงไหนของมุมห้องก็ได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องคำนึงเลยว่าสายลำโพงจะถึงไหมนะครับอันนี้สะดวกดีนะครับแล้วเสียงเนี่ยไม่ delay เลยนะครับแล้วข้อดีของ Android โอ เอส ก็คือมันรองรับทุกภาษาเหมือนบนมือถือเรานะครับดังนั้นอย่างที่ทุกคนเห็นครับเมนูภาษาไทยครบสมบูรณ์รวมถึงเมนูการตั้งค่าต่างๆวันที่เวลาเสียงก็มาครบอย่างที่ผมบอกนะครับว่า Goojodoq ทำการบ้านในการตีตลาดไทยมาดีจริงๆครับ คือถ้าให้คิดง่ายๆเลยนะครับมันคือ Android ที วี นั่นแหละนะครับแต่ว่ามาอยู่ในรูปแบบของ Projector แทนคือทำงานเหมือนกับบนทีวีเลยนะครับใครที่มี Android ที วี อยู่แล้วนะครับบอกได้เลยว่าไม่ต้องปรับตัวเลยทุกอย่างคือคล้ายคลึงมากนะครับคือใช้งานง่ายเข้าใจง่ายสะดวกดีครับ สำหรับคนที่กังวลว่าถ้าเกิดระวังเอียงๆเนี่ยภาพมันจะเอียงตามไหมนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงครับเขามีซอฟต์แวร์ในการจัดการเรื่องของ Perspective ให้เรานะครับเราสามารถที่จะจัดการกับ Keystone ที่เกิดขึ้นได้นะครับมีทั้งแบบ auto ทั้งแบบ manual เลยนะครับแต่เอาจริงนะแบบ auto ไม่ work หรอกครับปรับเองดีกว่านะครับเราสามารถที่จะดึงกลับมาได้ทั้งสี่มุมเลยเห็นไหมครับดึงซ้ายขวาบนล่างได้อิสระเลยดังนั้นใครที่มีความจำเป็นที่ต้องวางเอียงๆก็ไม่ต้องกังวลครับรวมถึงถ้าเกิดตัวรีโมทพังหรือว่าหายเนี่ยไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าที่ตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยเขาให้ปุ่มมาค่อนข้างครบสามารถใช้งานแทนกันได้นะครับเป็นปุ่มแบบสัมผัสแล้วก็มีไฟ backlight มาให้ด้วยใช้งานสะดวกดีครับ โอเคครับ เรามาคุยในเรื่องของการใช้งานจริงกันดีกว่านะครับ ในเรื่องของความสว่างนะครับ เจ็ดร้อย เอ เอ็น เอส ไอ Lumen ก็ถือว่าสว่างในระดับหนึ่งใช้งานได้ครับ คือมันอาจจะไม่ได้สว่างมากพอที่จะเอาไปใช้งาน outdoor นะครับ แบบนั้นไม่ไหวนะครับ แต่ว่าถ้าใช้งานภายในอาคารเนี่ยก็โอเคนะครับ ใช้งานภายในบ้านไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าแนะนำว่าต้องปิดม่านนะ ไม่งั้นสีค่อนข้างที่จะซีดนะครับ มันจะสู้แสงภายนอกไม่ค่อยไหวนะครับ ความคมชัดเนี่ยอยู่ในระดับ Full HD นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี แต่ว่าเขาสามารถที่จะอ่านไฟล์ สี่ เค หรือ แปด เค ได้เลยนะครับ อันเนี้ยเขาเคลมไว้เลยแปลว่าเขามั่นใจว่าหน่วยประมวลผลของเขาเนี่ยเอาอยู่ครับ แต่ก็นั่นแหละ เราจะเอาไฟล์ แปด เค มาเปิดบนจอ Full HD ทำไมใช่ไหมครับ ก็ใช้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือเต็มที่ก็ สี่ เค ก็พอนะครับ ความคมชัดเป็นยังไงบ้าง หนึ่งพันแปดสิบ พี ไหวไหมกับยุคสมัยนี้นะครับ เอาจริงๆ หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็ถือว่าเป็น standard นะ ไม่อยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าแย่อะไรนะครับ แต่ว่าต้องทำความเข้าใจก่อนครับว่าเราจะไปคาดหวังให้มันชัดเท่ากับบนจอคอม บนจอทีวีจริงๆอ่ะมันไม่ได้นะครับ ด้วย rate ราคาและเป็นโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ มันไม่ถึง แต่ว่าเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะ คือมันก็ชัดในระดับหนึ่งแหละนะครับ คือเพียงพอสำหรับการใช้งาน คือโปรเจคเตอร์เราฉายเป็นจอใหญ่ใช่ไหมฮะ ดังนั้นระยะในการนั่งของเราจะต้องถอยห่างกว่าทีวีปกตินะครับ เราจะไปนั่งจ่อๆด้านหน้าไม่ได้ด้วยขนาดจอนะครับ แล้วยิ่งถ้าเกิดเรายิ่งนั่งใกล้อ่ะเราก็จะยิ่งเห็นแบบเข้าใจใช่ไหมแบบความไม่ชัดของมัน แต่ว่าถ้าเกิดถอยออกมาในระยะที่เหมาะสมแล้วอ่ะ แล้วดูไปสักพักหนึ่งสัก สิบห้านาทีให้ร่างกายให้ตามันปรับตัวเนี่ยผมว่าก็ใช้งานได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ ค่า contrast ratio จะอยู่ที่ สองพัน ต่อหนึ่งนะครับ ก็ให้ค่าสีที่โอเคดีนะครับ ความสดเนี่ยไม่มีปัญหา แต่ขอบเขตสีอาจจะไม่ได้กว้างมากตามเรทราคานะครับ คือมันราคาแค่ ห้าพัน กว่าบาทเองนะครับ คงจะไปคาดหวังให้มันดีเลิศเลอก็คงไม่ไหวนะครับ คือเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะว่า ยังไงซะความคมชัด การแสดงผลสีดำขอบเขตสีเนี่ยมันสู้จอทีวีไม่ได้อยู่แล้วครับ คือยังไงซะมันก็คือโปรเจคเตอร์ในราคา ห้าพัน กว่าบาทนะครับ คือถ้าทุกคนซื้อทีวีอะซื้อทีวีในราคา ห้าพัน คุณภาพเป็นยังไง มันก็ประมาณนั้นอะใช่ไหมฮะ มันก็แบบก็ใช้ได้ไม่ได้ดีเลิศเลอใช่ไหม อันนี้เป็นโปรเจคเตอร์ก็ตามราคาครับ แต่ว่าถ้าเกิดให้ผม พูดให้ทุกคนแบบพูดเปรียบเทียบให้ทุกคนเห็นภาพง่ายๆนะครับ เออลองนึกว่าถ้าเป็นมือถือมันจะประมาณมือถือ New Entry อะที่เป็นจอ แอล ซี ดี Full HD อะราคา สี่พัน กว่าบาทอะถ้าใครเคยใช้ประมาณนั้นเลย อืมความชัด ความสดของสีขอบเขตสีจะประมาณนั้นเลยนะครับ ก็คืออยู่ในระดับที่ใช้งานได้นะครับ กลางๆนะครับ คือดูคอนเทนต์ดูหนังได้ แต่ว่าถ้าแบบจะคาดหวังว่าแบบเหมือนมือถือจอ AMOLED เหมือนทีวีของเรา ห้าสิบ นิ้วจอ โอ แอล อี ดี บอกตามตรงว่าก็ไม่ไหวไม่ถึงขนาดนั้นครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีชุดลำโพงดีๆเนี่ยผมว่าไม่ขี้เหร่เลยนะ พอเราได้จอใหญ่ขนาดนี้แล้วลำโพงแบบกระหึ่มกระหึ่มหน่อยเนี่ย บอกได้เลยว่ามันก็แทบจะเปลี่ยนบ้านให้เป็นโรงหนังขนาดย่อมๆได้เลยนะครับ สามารถที่จะขับ Cinematic Mood and Tone ได้ดีเอาเรื่องเหมือนกันครับ เดี๋ยวไปดูหนังกันสักเล็กน้อยแล้วกันครับ
และปาฏิหาริย์ที่สองต่อไปริมขอบนรก เรายังไม่พ้นจากวิกฤต มาแล้ว เรดาร์เตือนยิงพุ่งมาแล้วฟินิกซ์หักล้อ ปลดน้ำหนักฉุกเฉินและก็หาตั้งรับ มันมาอีกลูกแล้ว แดกเกอร์หนึ่งตั้งรับ รูสเตอร์รายงาน
บรรลัยแล้ว ยิงคู่มาแล้วยิงคู่มาแล้ว
ทางขวาเห็นไหมทางขวาทางขวาแล้ว สวยแล้วพุ่งมาแล้ว แซมหกนาฬิการูสเตอร์
เริ่มมาตรการต่อต้าน ไม่โดนยังรอดอยู่
แดกเกอร์หนึ่งตั้งรับ
บอกด้วยบอส
ทางขวาฟินิกซ์ทางขวาแซมเก้านาฬิกาเก้านาฬิกา รูสเตอร์สองลูกหกนาฬิกา
แดกเกอร์สองตั้งรับ
เฮแบ็กแซมมาด้านหน้า แดกเกอร์สี่ตั้งรับรูสเตอร์ระวังระวังเจ็ดนาฬิกาหกนาฬิกา
บอกด้วยบอส
แดกเกอร์สองตั้งรับ
ฟินิกซ์ทางขวา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อะไรนี่ ต่อต้าน
ฟินิกซ์ระวัง
แดกเกอร์สองตั้งรับ เวนพุ่งไฟหมดแล้ว
รูสเตอร์ไม่หลบหลีก
ผมสลัดไม่หลุดมันตามมาแล้ว แมนไม่
แดกเกอร์หนึ่งถูกยิงขอย้ำ
หรือว่าถ้าเกิดคอนเทนต์สตรีมมิ่งมันยังไม่จุใจนะครับ ก็เสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็อยากจะทำอะไรผ่าน พี ซี Notebook อะไรก็แล้วแต่เลยนะครับ หรือว่าใครอยากจะลองเล่นเกมผ่าน Projecter ตัวนี้ก็ได้นะ สัมผัสประสบการณ์การเล่นเกมบนจอหลักร้อยนิ้วนะครับ ก็ลองดูได้นะครับ ก็ใหญ่แบบใหญ่บ้านบึ้มเลยนะครับ ใหญ่บ้านแตกเลยนะครับ หรือว่า จะ cast หน้าจอมือถือขึ้นไปก็ได้เหมือนกัน แต่ฟังดีๆนะฮะ รองรับเฉพาะ iOS อ่ะ เดี๋ยวนะ ระบบปฏิบัติการ Android แต่รองรับการ Mirror Play เฉพาะ iOS เท่านั้น iPhone ได้ iPad ได้ ไม่งงจะงงมาก ผมนี่งงมาก ทำไมอ่ะ น่าเสียดายมากนะครับ ขอแสดงความเสียใจกับคนใช้ Android ด้วยครับ แต่ว่าถ้าใครใช้ iOS สบายๆ cast ขึ้นไปเลยครับ แต่ว่าการ Mirror เนี่ยมันก็ไม่ได้มอบประสบการณ์การใช้งานที่แบบเลิศเลออะไรขนาดนั้น คือมันทดแทนไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ทั้ง ratio หน้าจอที่ต่างกันนะครับ ความลื่นไหลต่างๆนะครับ แค่เอาไว้ใช้แบบเผื่อว่าต้องใช้เฉยๆนะครับ ไม่ได้เป็น key feature อะไรขนาดนั้นครับ รวมถึงพอร์ต ยู เอส บี เอ เนี่ยเราสามารถที่จะเอาพวกเมาส์พวกคีย์บอร์ดมาต่อเสริมใช้งานได้นะครับ แต่ว่าเอาจริงๆนะผมว่ารีโมทนี่แหละ work สุดละ อย่าลืมว่ามันไม่ใช่ Windows นะครับ ระบบปฏิบัติการของมันเนี่ยถูกออกแบบมาให้ใช้กับรีโมท คิดง่ายๆ ทีวีที่บ้านเอาเมาส์มาต่อคีย์บอร์ดมาต่อไหม อืมเหมือนกันแหละครับ รีโมทนี่แหละ work สุดละฮะ จะบอกว่าโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับเขา built-in ลำโพงมาให้ด้วยนะครับ เป็นลำโพงกำลังขับ ห้า วัตต์ สอง ตัว รวมกันเป็น สิบ วัตต์ครับ เอาตรงนะครับ ตอนแรกผมไม่ได้คาดหวังกับไอ้ลำโพง built-in เลยนะครับ ใครจะไปคาดหวังนะครับ ตอนแรกนึกว่าเหมือนแบบ ลำโพงแบบที่ built-in มากับจอคอมพิวเตอร์แบบแห้งๆ ปองแปงปองแปงใช้งานจริงไม่ค่อยได้ แต่ปรากฏว่า เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ ดังลั่นห้องเลยนะครับผมเปิดเพลงจาก Spotify เนี่ยเปิดแค่ยี่สิบห้าคือแบบทั้งห้องแบบดังเพียงพอเลยอะเปิดตรงนี้แล้วไปนอนเล่นที่โซฟา ไม่มีปัญหาเลยนะครับรวมถึง ความชัดใสของเสียงอะความเคลียร์ของเสียงอะ โอเคเลยนะครับไม่ได้แบบว่าขุ่นๆขมุกขมัวแห้งๆนะใช้ได้เลยเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงนิดนึงแล้วกันครับว่าลำโพงมันโอเคมากครับ สำหรับผมนะครับถ้าถามว่ามีอะไรที่ผมอยากได้เพิ่มสำหรับตัวโปรเจคเตอร์รุ่นนี้นะครับหลักๆเลยนะครับก็คือระบบ auto focus ครับตอนนี้เรายังคงต้อง manual focus หมุนมือเองอยู่ใช่ไหมครับทำให้ทุกครั้งที่เรามาขยับหรือบิดตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยเรายังคงต้องคอยกลับมาหมุนเองทุกครั้งนะครับถ้ามี auto focus จะดีมากๆครับ อย่างที่สองครับก็คือพัดลมระบายอากาศของเขาค่อนข้างที่จะเสียงดังใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ฟังนิดนึงแล้วกันครับ ได้ยินไหมฮะอืมมันค่อนข้างที่จะดังพอสมควรแต่ว่าในการใช้งานจริงไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าถ้าเกิดเราวางห่างสักเท่าไหร่ดีล่ะ หนึ่งจุดห้า เมตรเป็นต้นไป หนึ่งจุดห้า เมตรขึ้นไปนะครับผมว่าไม่มีปัญหาเพราะว่าอย่าลืมว่าเวลาเราดูหนังเราเปิดดังอยู่แล้วนะครับมันค่อนข้างที่จะกระหึ่มดังนั้นเสียงพัดลมเนี่ยไม่น่าจะสร้างความรำคาญยกเว้นแต่ใครที่บอกว่าจะซื้อมาตั้งแล้ววางข้างๆแบบผมอย่างเงี้ยตอนนี้เลยเนี่ยอันนี้ต้องยอมรับว่าเสียงมันดังพอสมควรแต่ว่าจุดที่ผมรู้สึกว่าเป็นปัญหาจริงๆนะครับที่แบบว่าเป็นจุดพิจารณาจริงๆนะครับ คือความร้อนที่ออกมาอ่าพัดลมระบายอากาศไอ้ลมที่ออกมาเนี่ยมันอุ่นใช้ได้เลยนะ พอสมควรเลยนะเดี๋ยวผมขอปิดก่อน <laughs> ดังเหลือเกินนะครับ พัดลมระบายความร้อนครับมันค่อนข้างที่จะอุ่นดังนั้นถ้าเกิดเอาไปใช้งานถ้าใครจะซื้อไปใช้งานในจุดที่ไม่ได้เปิดเป็นห้องแอร์เอางี้ดีกว่า ถ้าใช้งานในห้องแอร์ผมไม่กังวลครับเขาเคลมอายุการใช้งานที่ ห้าหมื่น ชั่วโมงตัว panel ตัวหลอดแหล่งกำเนิดแสงข้างในนะครับแต่ถ้าใช้งานแบบ ในสถานที่ที่อากาศไม่ถ่ายเทมันร้อนอบอ้าวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอายุการใช้งานจะลดลงมากน้อยแค่ไหนดังนั้นถ้าอยากจะให้มันใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นไม่ burn เร็วนะครับ ก็พยายามหลีกเลี่ยงอากาศร้อนใช้ในห้องแอร์น่าจะดีที่สุดครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับตัว Goojodoq Projector AC หนึ่งศูนย์สองสี่ นะครับแปลกใจเหมือนกันนะเขากระโดดมาทำโปรเจคเตอร์เฉยเลยนะครับโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับมันเหมาะสำหรับคนที่แบบว่ายังไม่มั่นใจว่าฉันชอบโปรเจคเตอร์จริงไหมที่แบบจะต้องโหทุ่มงบ สองหมื่น สามหมื่น หรือแบบหลายหมื่นหรือบางตัวจะเป็นแสนนะครับแบบเป็นเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยอ่านะครับมาลองดูก่อนลองซื้อแบบราคาไม่สูงมากมาลองดูว่า work ไหมกับบ้านเราเนี่ยมันเหมาะสมแค่ไหนนะครับคือมันเกิดมาเพื่อทำลายข้อจำกัดในเรื่องของขนาดหน้าจออ่าปกติทีวีเราก็ห้าสิบนิ้วใช่ไหมครับหกสิบนิ้วหรือว่าถ้าเกิดเราอยากจะไปแปดสิบนิ้วเนี่ยบางทีเฟอร์นิเจอร์เดิมอ่ะ มันไม่ได้ใช่ไหมฮะเราก็ต้องเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ใหม่ก็ทำให้เรามีข้อจำกัดในเรื่องของหน้าจอ ไอเนี่ยเกิดมาเพื่อทำลายข้อจำกัดนั้นเลย ขอแค่คุณมีผนังให้ฉาย ขอให้คุณมีพื้นที่ให้เขาถอยในการฉายเนี่ยห้าสิบ นิ้วไปจนถึง สามร้อย นิ้วบอกได้เลยว่าใหญ่บ้านบึ้ม ใครสนใจลองดูได้นะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ รวมถึงถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนมากกว่านั้นนะครับ ง่ายๆครับ แค่ไม่กดข้ามโฆษณาให้กับผม หนึ่ง ครั้งต่อหนึ่งคลิปผมก็ดีใจมากๆแล้วครับ วันนี้ Mind Imagine ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย